ก่อนครับ
ก็ ยัง
ยัง
เออ
คือเป็นคนเหมือนพี่บอมเบย์ค่ะอยู่ในบ้านน้อยที่สุดก็ไม่ค่อยมีเรื่องจะเมาส์แต่ว่าล่าสุดเป็นตุ๊กตาใช่ไหมคะเฉินตุ๊กตาหมาหรือเปล่าคะ คือเป็นตุ๊กตาหมาของเขาทั้งคู่ แต่ อีป้าไปถือ
บอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยผมเป็นของป้าพี่อะ
เดี๋ยว หนูขอกราบอภัยบ้านเอวลินด้วยนะคะ
หลังจบ
หนูไม่ได้มีเจตนาจะ ทำร้ายอะไรสิ่งใด
ไม่ทันแล้วป้าอย่าป้า
ป้าเป็นพี่ของไบร์ท
หลังจบสัมภาษณ์ใครติดต่อตบตีป้าได้ตามเบอร์โทรเลยนะครับ
ป้าจะออกมาตาเขียวข้างนึงเลยนะ
เนี่ยจะเห็นข่าว ป้านอน
ไม่ก็เชิญค่ะเฉินเป็นสุนัขที่น่ารักจริงๆเอาขอโทษ
ได้ข่าวว่าเขาให้ไปหมอนเมาส์
แล้วไม่ยอมให้ด้วยนะคะไม่ยอมให้ด้วยบอกของฉัน
นะเป็นเรื่องของเฉินเอาเฉินทำไมเฉินมานั่งนี่ล่ะ
ไม่
จะบอกป้าว่าป้าใบไม่ว่างแต่พี่ชายใบว่าง
ไม่ว่างไม่ว่าง
ไม่ว่างครับ
พี่ชายสองคนไม่ใช่เหรอคะ
อะไรนะอะไรนะ
มีพี่ชายสองคนไม่ใช่เหรอคะ
มาม่าคะ มาม่าตอนอยู่ในบ้านหนูดูแลไบร์ทในฐานะพี่สาว
คืออันนี้เรียกเราบุญคุณหรือเปล่าไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่
เอาอย่างนี้ได้ไหมหมอมาหาใบก็ไม่ว่างพี่ชายก็ไม่ว่างหมอมาทำอีกสักคนสิฮะ คุณจะรออยู่คุณจะรอ
เพราะว่าหมอหมาทำมาหน้ากอเป๊ะกันเลย
ครบกันเลยทีเดียว
สามคุณป้าไม่ได้ทานยาค่ะ
โอ้ลูกนะฮะโอเคไปต่อ
อ่ะโอเคต่อไปครับ
ครับก็เอาเป็นเรื่องของไบรท์แล้วกัน
เดี๋ยวไว้เนี่ยมันนั่งข้างหน้าไหม อ๋อ
คือประเด็นเขาดังที่สุดแล้วไง
นี่
ฉันสงสารเนสอะโดนเผาจนนางหัวฟูลง
ในบ้าน แต่นี่ขอเป็นเรื่องไบรท์เจอโชคกี่ชั้นมาแล้วนั้นนะ
ยังไง
ที่แกล้ง
อ๋อแกล้งไบร์ทแกล้งไบร์ท
ครับไบรท์เขาที่ตกใจ เราก็เลยรวมหัวกัน
กันแกล้งเขา
แกล้ง เขา ครั้งแรกตกใจ ครั้งที่สองยังตกใจครั้งที่สามก็ยังตกใจอีก ครั้งที่สี่ตกใจอีก ตกใจอะไรขนาดนั้น
แล้วมีบางครั้งรู้ก่อนแต่พอโดนปุ๊บ
ก็ตกใจอีก
บางครั้งก็แบบเอ๊ะมีป่าวะมีป่าวะเข้าไปเจออีกตกใจอีก
มันเป็นช่วงที่จิตใจเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรือเปล่า
เจ็บตรงนี้แหละ ด้วยเหตุนี้แหละนะฮะ
วันนี้เรามีรถปฐมพยาบาลทำแผลโดนกัด นะเตรียมตัวได้นะ
รักนะรักนะถึงหยอกนะ
อ่ะครับผมนะฮะ
อ่ะต่อไปครับ